Welcome to our online classroom by Teacher Namkhang. Hi everyone, my name is Orawan Tuamcharoen. You can call me Teacher Namkhang. So today before we gonna learn Unit one, I would like you to introduce yourself in English. ค่ะที่ครูพูดไปนะคะก็คือก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะในบทเรียนบทที่หนึ่งนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะโดยใช้ประโยคพื้นฐานง่ายๆนะคะเพื่อเป็นการฝึกนะคะในการแนะนำตนเองนะคะค่ะเดี๋ยวนักเรียนมาลองฟังนะคะคุณครูจะพูดประโยคแนะนำตนเองนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะของคุณครูนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังและลองฝึกทบทวนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอนะคะการแนะนำตนเองส่งคุณครูด้วยนะคะ Hello, my name is Orawan Tuamcharoen. My nickname is Namkhang. I'm thirty-five years old. I'm a teacher. Nice to meet you. ค่ะจากประโยคแนะนำตนเองของคุณครูนะคะก็สามารถแปลเป็นไทยได้ดังนี้นะคะสวัสดีค่ะชื่อของฉันคือนางสาวอรวรรณ ท้วมเจริญชื่อเล่นของฉันคือน้ำค้างฉันอายุสามสิบห้าปีฉันเป็นคุณครูยินดีที่ได้รู้จักนะคะอ่านักเรียนเห็นไหมคะการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะไม่ได้ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะนักเรียนสามารถฝึกฝนได้ด้วยตนเองนะคะโดยดูประโยคจากที่คุณครูให้ไปนะคะซึ่งเป็นประโยคพื้นฐานง่ายๆนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนลองฝึกแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะอย่างเช่นชื่อของฉันคือนักเรียนก็สามารถแทนชื่อตนเองได้เลยนะคะอายุแล้วก็ในส่วนของอาชีพนักเรียนก็เป็นนักเรียนใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถใช้คำว่า I am a student ได้เลยนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนจะชอบนะคะประโยคในการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษแบบง่ายๆนะคะที่นักเรียนสามารถฝึกฝนได้นะคะด้วยตนเองที่บ้านนะคะคุณครูก็อยากเห็นคลิปในการแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะจากนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในรู้ในเรื่องของ Unit หนึ่งนะคะก็คือ about me ก็คือเกี่ยวกับตัวฉันนี่แหละก็คือ parts of body ก็คือส่วนต่างๆของร่างกายนะคะก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนในส่วนของโครงสร้างของประโยคภาษาอังกฤษนะคะเราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ parts of body ก่อนนะคะว่ามีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรบ้างและออกเสียงว่ายังไงเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะนักเรียนออกเสียงตามคุณครูได้นะคะคำที่หนึ่งนะคะ Head head ศีรษะ คำที่สองนะคะ nose nose จมูก คำที่สามนะคะ eye eye ดวงตา คำที่สี่นะคะ eyebrow eyebrow คิ้ว คำที่ห้านะคะ mouth mouth ปากนะคะ คำที่หก teeth teeth ฟัน คำที่เจ็ด ear ear หู ต่อไปนะคะ hand hand มือ arm arm แขน elbow elbow ข้อศอก shoulder shoulder หัวไหล่ finger finger นิ้วมือ neck neck คอ knee knee หัวเข่า leg leg ขา เห็นไหมคะนักเรียนการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากและเรื่องน่าอายแต่อย่างใดเลยนะคะ ยังไงคุณครูก็ขอให้นักเรียนฝึกฝนนะคะ การอ่านออกเสียงแล้วก็จำคำศัพท์ไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อจะไปใช้ในการเรียนในเนื้อหาต่อๆไปนะคะ ในส่วนของ Unit หนึ่งนะคะ About me นะคะค่ะในส่วนของใบงานนะคะ นักเรียนสามารถระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกทบทวนการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งจดจำความหมายเพื่อใช้ในการเรียนในเนื้อหาต่อไปด้วยนะคะ เด็กๆ คุณครูขอทิ้งท้ายด้วยประโยคสั้นๆนะคะ ให้นักเรียนนะคะ More practice more clever ยิ่งฝึกฝนยิ่งฉลาดนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย